สวัสดีครับ ในโลกดิจิทัลทุกวันนี้เนี่ยมันมีกฎเกณฑ์ที่มองไม่เห็นบางอย่าง ที่กำลังกำหนดทุกอย่างรอบตัวเราเลยนะครับ ตั้งแต่โอกาสในชีวิตของเราไปจนถึงนโยบายสาธารณะเลยทีเดียว สิ่งนั้นก็คือเรื่องของจริยธรรมข้อมูลครับ และวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แบบเจาะลึกกันเลย เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่คำถามนี้กันก่อนเลย เออ แล้วไอ้อัลกอริทึมที่มันดูเป็นกลางมากๆ เป็นคณิตศาสตร์เนี่ย มันมีอคติได้ด้วยเหรอครับคำถามนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญของความท้าทายที่เรากำลังจะมาสำรวจกันในวันนี้ คือต้องบอกว่าในยุคที่ทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยข้อมูลแบบนี้นะครับ ทุกคลิก ทุกการค้นหาที่เราทำมันส่งผลกระทบในโลกแห่งความเป็นจริงได้หมดเลย งานของนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลก็เลยไม่ใช่แค่การวิเคราะห์ตัวเลขอีกต่อไป แต่เป็นการตัดสินใจที่อาจจะส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อสังคมได้เลยครับทำให้เรื่องของจริยธรรมกลายเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้จริง ๆ พอข้อมูลมันมีพลังมหาศาลขนาดนี้ แน่นอนว่าความรับผิดชอบมันก็ต้องตามมาติดๆเลยใช่ไหมครับ ในการอธิบายครั้งนี้เราจะมาสำรวจกันว่าไอ้พลังกับความรับผิดชอบเนี่ย มันมีความตึงเครียดกันยังไง แล้วมันมีอันตรายอะไรที่ซ่อนอยู่บ้าง ทีนี้พอต้องมารับมือกับเรื่องซับซ้อนแบบเนี้ยคนที่ทำงานกับข้อมูลเขาก็ต้องมีเหมือนเอ่อเข็มทิศนำทางใช่ไหมครับ เพื่อจะได้ไม่หลงทาง และตอนนี้เรากำลังจะมาดูกันครับว่า หลักการสำคัญที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นเข็มทิศอันนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง และหลักการข้อแรกที่สำคัญที่สุดเลยนะ เปรียบเหมือนดาวเหนือเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ จงอย่าทำอันตรายหรือ do no harm ครับ มันเป็นภารกิจหลักที่บอกเราว่า ต้องคอยระมัดระวังผลกระทบในแง่ลบที่อาจจะเกิดขึ้นจากการทำงานของเราอยู่เสมอ ทีนี้เพื่อให้หลักการจงอย่าทำอันตรายมันเกิดขึ้นได้จริงเนี่ย มันก็จะมีอีก สาม ข้อที่มาช่วยสนับสนุนครับ ข้อแรกเลยคือต้องตระหนักอยู่เสมอว่าข้อมูลส่วนใหญ่มันละเอียดอ่อนนะ ข้อ สอง คือต้องยอมรับความจริงข้อ หนึ่ง ว่า การวิเคราะห์ข้อมูลมันไม่มีทางเป็นกลางได้ร้อยเปอร์เซ็นต์และข้อสุดท้ายซึ่งสำคัญมากๆคือ วิจารณญาณของมนุษย์นี่แหละครับ ยังคงเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุด โอเคครับ มาถึงแกนหลักของเราในครั้งนี้กันแล้ว เราจะมาลองสวมบทนักสืบกันหน่อย แล้วเดินไปทีละขั้นตอนของโปรเจกต์ข้อมูลเลย เพื่อจะไปดูกันว่า เออ มันมีกับดักทางจริยธรรมอะไรซ่อนอยู่ตรงไหนบ้าง วงจรของงานข้อมูลเนี่ยหลักๆ แล้วเราแบ่งได้เป็น สาม สเต็ปใหญ่ๆ นะครับ ก็คือ หนึ่ง. การได้มาซึ่งข้อมูลหรือการหาข้อมูลมาแล้วแหละครับ สอง. การสร้างแบบจำลองหรือโมเดล และสุดท้ายคือการตีความแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ ซึ่งแต่ละขั้นตอนเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่ต่างกันออกไป พอมาถึงขั้นตอนแรกสุดเลยนะ คือการหาข้อมูลเนี่ย ความเสี่ยงที่เจอกันบ่อยๆ เลย ก็จะมี สอง เรื่องใหญ่ๆ ครับ เรื่องแรกคือการละเมิดลิขสิทธิ์ เช่น ไปดึงข้อมูลจากเว็บมา โดยที่ไม่ได้เช็คให้ดีก่อนว่าเขาอนุญาตให้ใช้หรือเปล่า กับอีกเรื่องที่ใหญ่ไม่แพ้กัน ก็คือการละเมิดความเป็นส่วนตัว ด้วยการไปเก็บข้อมูลส่วนตัวของคนอื่นมา โดยที่เขาไม่ได้ยินยอม พอเราได้ข้อมูลมาแล้ว สเต็ปต่อไปคือการสร้างโมเดลใช่ไหมครับ แล้วในขั้นตอนนี้เนี่ยศัตรูตัวฉกาจเลยก็คือคำว่าอคติหรือ bias เนี่ยแหละครับ ซึ่งถ้าจะให้คำจำกัดความแบบเป๊ะๆเลยนะ มันก็คือความไม่สมดุลในข้อมูลที่ใช้สอนโมเดล ซึ่งส่งผลให้การคาดการณ์เอนเอียงไปทางกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ลองนึกตามแบบนี้ สมมุติว่าเราสอนโมเดลของเราโดยใช้ข้อมูลจากคนวัยกลางคนซะส่วนใหญ่ ทีนี้พอเราจะเอาโมเดลนี้ไปใช้กับคนหนุ่มสาวหรือผู้สูงอายุเกิดอะไรขึ้นครับ ผลก็คือมันอาจจะทายผลได้ไม่แม่นยำหรือไม่เป็นธรรมกับคนกลุ่มอื่นไปเลย นี่แหละครับ ตัวอย่างชัดๆของอคติที่เกิดขึ้นได้จริง มาถึงด่านสุดท้ายครับ การตีความผลลัพธ์ สิ่งสำคัญที่ต้องย้ำกันเลยก็คือ การวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยมันเป็นแค่การทำให้เรื่องซับซ้อนมันง่ายขึ้นนะครับ มันไม่ใช่ความจริงทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นมันสำคัญมาก ๆ ที่ต้องมีมนุษย์เข้าไปอยู่ในวงจรด้วย หรือที่เขาเรียกกันว่า humans in the loop เพื่อคอยกำกับดูแล แล้วก็ตัดสินใจว่าจะเอาผลลัพธ์ไปใช้อย่างถูกต้องยังไง เอาละครับ หลังจากเห็นภาพรวมของความเสี่ยงในแต่ละขั้นตอนไปแล้ว คราวนี้เราจะมา zoom in เข้าไปดู สอง ประเด็นที่ถือว่าเป็นความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดกันเลย นั่นก็คือเรื่องอคติและความเป็นส่วนตัวนี่แหละครับ ความน่ากลัวของอคติในอัลกอริทึมมันอยู่ตรงนี้ครับ คือมันสามารถแอบเอาการเลือกปฏิบัติที่เราเห็นเห็นกันในสังคมเนี่ย ยัดเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์ ที่ดูเผินๆแล้ว เออ มันดูเป็นกลางดูเป็นวิทยาศาสตร์มากเลยนะ กลายเป็นว่ามันเอาความน่าเชื่อถือทางวิทยาศาสตร์มาบังหน้าการเลือกปฏิบัติเอาไว้ซะงั้น แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่คนมักจะสับสนกันบ่อยๆนะครับ คือคำว่าความเป็นส่วนตัวกับการไม่เปิดเผยตัวตนสองคำนี้ไม่เหมือนกันนะครับ ความเป็นส่วนตัวหรือ privacy เนี่ย มันคือการเก็บข้อมูลไว้เป็นความลับ แต่อีกคำหนึ่ง anonymity คือการทำให้ข้อมูลนั้นๆ มันไม่สามารถสาวกลับไปถึงตัวเจ้าของข้อมูลได้เลย ซึ่งต่างกันเยอะเลยนะ และนี่คือตัวเลขที่จะทำให้หลายคนต้องอึ้งเลยครับ คือเรามักจะคิดว่าข้อมูลที่ไม่ระบุตัวตน หรือข้อมูลนิรนามเนี่ยมันปลอดภัยใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วนะ รู้ไหมครับว่าแค่ข้อมูลตำแหน่ง จี พี เอส ที่สุ่มมาแค่ สี่ จุดเท่านั้นแหละ มันก็เพียงพอที่จะระบุได้แล้วว่า คนคนนั้นคือใครด้วยความแม่นยำสูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์โอ้โห นี่มันแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าจริง ๆ แล้วการไม่เปิดเผยตัวตนเนี่ยมันเปราะบางกว่าที่เราคิดไว้เยอะมากๆ เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว ซึ่งผมคิดว่าเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลยนะ คือไม่ว่าเทคโนโลยีมันจะล้ำไปแค่ไหน สุดท้ายแล้วมันก็มีสิ่งหนึ่งที่เทคโนโลยีมาแทนที่ไม่ได้ นั่นก็คือมนุษย์นี่เอง ใช่แล้วครับ ข้อความสำคัญที่อยากจะย้ำอีกครั้งเลยก็คือ ไม่ว่าเทคโนโลยีจะก้าวหน้าไปแค่ไหน วิจารณญาณของมนุษย์เนี่ยแหละครับ ยังคงเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุด และทรงพลังที่สุดในการทำให้งานด้านข้อมูลมันมีจริยธรรม เพราะฉะนั้นการมีจริยธรรมเนี่ยมันไม่ใช่แค่การติ๊กถูกตาม checklist นะครับว่าทำข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ข้อ สาม แล้ว แต่มันคือความมุ่งมั่น คือทัศนคติที่จะต้องคอยตั้งคำถามกับสิ่งที่เราทำอยู่เสมอ แล้วก็คิดถึงผลกระทบที่มันอาจจะตามมา มันเป็นเหมือนทักษะสำคัญอย่างหนึ่งของคนทำงานสายนี้ไปแล้วครับ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามที่น่าคิดเอาไว้ครับว่า ในโลกที่ข้อมูลมันมีพลังขับเคลื่อนทุกสิ่งทุกอย่างขนาดนี้คำถามก็คือ แล้วใครล่ะ ที่ควรจะเป็นคนควบคุมมัน เป็นคำถามที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะคำตอบของมันเนี่ยอาจจะเป็นตัวกำหนดอนาคตของพวกเราทุกคนเลยก็ได้ครับ